เข้า เวลาฝ่ามือลงนี่ขั้วเปิด ตัวตรง ตั้งเนี่ย เอาหัวไป หลังลง พอหลังตรงอุ้มขึ้นมา อุ้มขึ้นมาแล้วก็มองขวา อ่า ฟังทรง แล้วก็เอาหลังลงเปิดขั้ว ห่อลาย ชีซื่อ อ่าตอนนี้จะรำแบบ เก๊กสามมาบ่า
เลขสามเลยแล้วกันอาจารย์
เก๊กสามก็เปิดขั้ว มันก็จะยันอย่างนี้ แล้วก็ เปิดเป็นวงกลม แล้วก็กาลบาดมือ แล้วก็นั่ง นั่งกลาง ตอนนี้ไหล่ซ้ายไหล่ขวาขึ้น ยืนตรงนี้ได้หรือเปล่า ตรงนี้ยืนได้หรือเปล่า พอยืนอ่ายืนได้เสร็จตามมองขวา วางแล้วเหวี่ยงไปด้วย เป้าหู อ่าพอไปไปที่ฝ่ามือก็หายใจเข้าลงหัวเบิ้ล แล้วก็ปล่อยขั้ว ใช้ไหล่วางกลางไหมตรงนี้อยู่กลางก็เปล่าเนี่ยมันมีฟ้าดินตรงนี้กลางอ่า หลังหลังลงอ่าแล้วก็เอาหลังหลัง
ตามจะดูแนวขาอาจารย์จริงๆมันต้องเฉียงเฉียง
มันเฉียงแต่แต่แต่เราเรายังเหยียบอยู่ตรงนี้เรายังไม่ไปเพราะว่าเราไปก่อนพอไปขึ้นต้นเรานี่เราเปิดละ อ่าพอขึ้นต้นเราเปิดแล้วอ่าแล้วก็มากลางแล้วก็วาง ตอนนี้ใช้ใช้ขั้วอันนี้ลงอันนี้ไหลขึ้นอ่า เนี่ยใช้ไหลเข้ามาหา
อ๋อเราต้องไปอยู่ข้างหลังเราซื้อ เราซื้อมายืนข้างหน้าตรงนี้
อาจารย์อยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราไปเลย
อ่า เพราะว่าเวลา เวลาเรา
อ่า
เราเป้าหูนะเป้าหูมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
มาเลย ใช่
เดินนี้ก่อนแล้วหายใจเข้า แล้วก็ไปแล้วก็
พี่สีลงมา พี่สีลงมาสองเก้า
ขึ้นหัวลงหลังมันจะลงกลาง
อีกเก้าหนึ่ง
เนี่ย
อีกเก้าหนึ่ง
นี่พอดีเลย แล้วก็
พี่อันนี่ขึ้น โอเค เฮีย เฮียแม้งเดินขึ้นหน้าสองเก้า โอเค
อ่าแล้วก็ผลักไป มาถึงหน้า วนขวา เนี่ยใช้ไหล่ หายใจขึ้นหัวลงไหล่ ลงล่างเข้า แทง มาถึงศอก ยังยังยังไม่ช้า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 เป็นอย่างนี้ก่อน ช้าช้าแทงศอกไม่ใช่
พี่สีเดินหน้าหนึ่งเก้า
อ่าแล้วตรงนี้นะ
อีกเก้าหนึ่ง
ใช้เอวใช้เอวลงขั้วมันจะรับบอลแล้วก็ขึ้นอย่างนี้เอวแล้วก็ขึ้นหัว
โอเค
ลงขั้ว แล้วก็เอว มันต้องให้เจอตรงนี้ถึงจะถึงจะถึงถึงจะมีท่า เอาใหม่นะ รับขึ้นมา ขึ้นกลางถึงหัว ลงไหล่ เอาขาหลังยัน เปิด ตีวง อ่าตรงนี้ตรงนี้มันจะเข้ามาแทงขึ้นมาอันนี้อยู่อยู่มือนะว่าเวลาขาไปยันไปเนี่ยมันจะไหลลงมาด้วยที่ที่ศอก อ่าตอนนี้ท่าเปลี่ยนเนี่ยก็คือปิดขั้ว บิดขั้ว ขึ้นหัวลงขั้ว อันนี้คือชัดๆแต่ถ้าเวลาเราลำอย่างนี้นะเราแค่ตรงนี้แล้วขึ้นบิด ขึ้นหัวลงแล้วก็ไป
รีเพย์อีกรอบหนึ่ง
ขอชัดๆอีกเลย
ชัดๆอีกรอบหนึ่ง
อ่า
ชัดๆชัดๆมันสวยดี
ทุกคนยืนประจำตำแหน่งจะเห็นทุกคน
อ่า ไปอย่างนี้ว่า
ไป
พอไปอย่างนี้ลงเนี่ยมันพอลงเนี่ยอันนี้อยู่กลางใช่ไหมเวลาลงเนี่ยมันจะมีไหลไหลบนไหลล่าง แล้วก็เปิดมา หากลางเนี่ย ขึ้นหัว แล้วก็เอียงอ่าเข้ามาเส้นตรงแล้วเข้าหา เข้าหาก็แตะ หายใจออกหายใจเข้าเนี่ยมันก็ออก อ่า นั่งลงตีวงเจอแกนอีกแล้ว ยันขาหน้าแทงขึ้น แทงขึ้นมือขวาอยู่ที่ศอก อ่ายันไว้นะแล้วก็ ใช้เอวปิดขั้ว เปิดขั้ว ขึ้นฟ้าขึ้นหัวละลงขั้ว เอว ใช้มือหรือเปล่าไม่ได้ใช้เลยมาอยู่ที่ขั้วก็ใช้เอว อ่ะพออย่างนี้เสร็จปุ๊บแทงศอกมือซ้ายเนี่ยแทงศอก ขายันก่อน ขายันเอว ซ้ายแทงศอกขึ้นพอมาถึงศอกนี้ นั่ง ยัน แล้วก็ผลักไปจีไป แล้วก็ขึ้นหัวลงไหล่ ลงล่าง แล้วก็ยันขาหน้า หลังลง ผลักไปแล้วก็หายใจขึ้นหัวลงไหล่ ลงล่างแล้วก็ผลักเบิ้ล แล้วก็ ยัน ออก ขั้ว เปิดขั้ว ขึ้นหัว เปิดขั้ว พอมาถึงแกน ลงขั้วใช้ไหล่ แทงขึ้น พอถึงตรงนี้ หายใจให้ขาขาซ้ายลอยขึ้นหัวให้ขาซ้ายลอยแล้วลอยเอวหมุนพอดีหาทิศแล้วก็ตีไป
เสตันเตียน
อ่าเสียตันเปลี่ยน ขึ้นหัวฮะไปนะไปสุด แต่ตะกี้ลืมบอกไปว่าถ้าเราลงขั้วมันก็จะตีขึ้นมาที่หน้าแต่เราไปปุ๊บมันลงไปเดินแล้วเราก็ขึ้นหน้าเลย อ่าแล้วก็ลง ยันขาหน้า หลังลงห่อไหล่ด้วย ห่อไหล่ลงมารับหลังแล้วก็ไป แล้วก็เบิ้ล แล้วก็ ตัดเปลี่ยนขวาชี้นิ้วนี่ก่อน ชี้นิ้วแล้วก็ใช้เอวเข้า เข้ามาที่หน้า ไปข้างหน้า ขอต่างเข้ามา ลง จิ้มไป ยันขาหน้า เอาหลังลงคอไหล่ เบิ้ล แล้วเวลาเนี่ยเอาหลัง เอาขาขาหน้าชนเอวพวกกระไหลจะห่อมาอย่างนี้เลยนั่งเจอตรงนี้เปล่า อ่าเนี่ย หายใจเข้าเจอละ ตีวง เยมา หายใจเข้าหากลางตรงนี้เจอกลางเลยว่ะพอกลางแล้วต่อเลยขึ้นหัวตีวง แล้วก็ไป หายใจเข้า อ่าเจอไหม มันรายละเอียดมันเยอะแต่เราพยายามจะบอกให้มากที่สุด ตรงนี้ ถ้าขึ้นไปอย่างนี้นะเดียวหมดละไม่ถูกหรือต้องลงกลางก่อน อ่าและกลางรักษาไว้ ใช้บิดไหล่ ไปกลางและบิดไหล่
ไม่ใช่ยืดตัวไป
ไม่ใช่
ไม่ใช่ยืดตัวไป
ยืดตัวไปเดี๋ยวโดนดึงไปแล้ว
เออโดนดึงไว้ละจะบอกละไม่แน่
ว่าลึกขึ้นมากลางใช่ไหมแล้วก็นั่งหลังบิดไหล่ไปให้ให้มันถึงถึงถึงปากเสือ ถ้าลึกขึ้นไปอย่างนี้ผิดละ อ่า
นี้
อ่า
เข้าใจก็ แต่ลืมละ
แต่ส่วนมากเราจะ
ว่าเนี่ย
เพราะ
ลอยลอย
อยู่ที่ไหล่
เราก็ลอยลอย
ไปที่หัว
เราจะฝึก
อ่ะ
ไม่ฝึก
แต่ถ้าเราทำสวยๆนะมันมีมี
เพราะเราเราจะไปลอยไปลอยไป
ที่มันต้องมา
คำตอบผมมีบอกให้หมด
เราจะไปเลยคนที่ไป
อาจารย์อาจารย์รู้ละเอียดมากเลยทีนี้อาจารย์
พอเราหายใจเข้ามันไหลกับขั้ว มันจะอยู่ตรงนี้พอดีเลยแล้วก็ตีวง ช้าๆใช้ขี้รับ อ่า
นี้มันจะแบบ
แล้วก็ออก อ่าแล้วก็ต่อ หากลางก่อนแล้วก็ไปหัว อ่าแล้วก็ขึ้นมาหายใจเข้า ตีวงไหล่ อ่า แล้วก็เข้า ขึ้นกลางก่อนแล้วก็ไป อ่า ไม่ใช่ตีเอวไปไปข้างไม่ใช่ มันต้องไปให้ถึงปักเหนือ ก็หลังเสือ ถ้าหลังเสือด้านหลัง แล้วก็หากลาง แล้วก็ตีอ่าเปิดทั่ว ขึ้นมา ปุ๊บตีวงอ่าตีวงขึ้นมามันก็หากลาง อ่านั่งลงแล้วก็ขึ้นมากลางก่อนแล้วก็หลังต่อ อ่าหลังหลังต่อเนี่ยมันพอถึงหลัง โน้มไปนิดหนึ่ง แค่นั้นเอง ไม่ใช่ไปอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นะ ไปแค่นี้แล้วก็ไปเรื่อยๆนะนี่เขาไปถึงนี่แล้วก็ใช้มือเลย อันนั้นคือมือ ให้ขี้ตามไป อ่าแต่ของเขาไปตรงนี้เสร็จเขา
นึกว่า แทงก็หอยเขาเลย
เราซื้อคะขอไอ้ตรงที่ให้ชี้ตามอ่ะ เน้นเน้นหนึ่ง
อ่าต้นเลื่อนใหม่
อ่า อ่า กิ้วจันเปลี่ยน อ่าโดดขอตางเข้าหน้า ลง ตามขา แรงไปข้างหน้า พอหลังลงนะ อ่าพอหลังลงห่อห่อห่อไหลลงมาด้วยแล้วก็ผลัก อ่าหนึ่ง สอง หายใจเข้า เนี่ยขึ้นเอาเอาขายันเอวขึ้นหัวไหล่หมุนมาอ่าเจอละ พอเจอเสร็จ เปิดเปิดนะเวลาเปิดขาเนี่ยเปิดเหยียบ ยันขึ้นหัว อ่าแล้วก็วาง ตั้ง แล้วก็ขึ้น ตรงนี้กลาง แล้วก็ พอกลางนี่มันทุกอย่างมันยังอยู่ระหว่างขาที่สามแล้วก็ขาหลัง ยันไหลไป อ่ามือก็เปิด หายใจเข้ามันก็จะเข้ามาที่เสาพอดี ขึ้นหัว เปิดขา ลง อ่าขาหลังยันหน้าขึ้น รับบอล ขึ้นกลาง อ่าขึ้นกลางมันจะอยู่แค่นี้เอง แล้วก็ให้หลังส่งไปให้ให้ถึงมือ อ่า เข้ากลาง อ่า หากลางแล้วก็ไป หาหัว หายใจเข้าตีวงไหล่ จะลำงี้ก็ เปิดมา ตรงนี้ต้องมีตรงนี้ก่อน อ่าเนี่ยได้เจอนี่สวยไหมอ่า อันนี้อันนี้ไม่มีเพราะว่ามันมาอยู่นี่ถ้ามีตรงนี้ก็เขาจะใช้หลายคนคนให้ลงล่างนี่เขาเขาลงเป๊ะเลย
มันพอดีอาจารย์
นะ อ่ามันพอดีมันลงปึ๊ก
ก็ปีอาจารย์มาไง
อ่า ก็ขั้วเหมือนมันจะอยู่ขาที่สามพอดีนะพออยู่ขาที่สามสิบ เขาเขาจะนั่งจะนั่งผิดทางพอดีไม่นั่งอยู่ข้างหลังมันจะ เรานะ เพราะเวลาให้หมุนไปกลางนะมันอยู่ข้างหลังตลอดแล้วมาเกยกัน
อาจารย์ก็ผลัก
<laughs> ก็เราผลักดูเลย
แอบผลัก
พอเราเข้าใกล้เขาหนีละไปอย่างนี้ใช่ไหม ปุ๊บมันขึ้นมากลางนะเนี่ยพอหลังลงเนี่ยมันใช้ไหล่ใช้ไหล่มาจึ๊กพอดีมันรับหลังรับหลังเนี่ยกับขาเนี่ยมันจะเป๊ะเลยแล้วก็ไปหน้า ไปไม่ได้ก็ ใช้ไหล่อ่ะใช้ขั้วเนี่ยใช้ใช้เข่าเนี่ย ใช้เข่าก็ใช้ขั้ว แล้วก็เปิดขั้วเนี่ยมันก็มากลาง แล้วก็ลง แล้วก็เปิดขั้วซ้าย พอนิ้วมันนิ้วเนี่ยมันจิ้มหน้าแล้ว แล้วก็เอาขายันเอว มาอันนี้มาที่ศอก มันก็หัวตรงพอดีเลยแล้วก็เปิดขั้ว เข้าตรงนี้ แล้วก็นั่งดิ นั่งมาขาหลัง แล้วขึ้นมา อ่าแล้วก็วาง ใช้ไหล่ เข้าเข้าหากลางพอได้กลางเสร็จถ้าถึงจะไป มันจะนั่ง เขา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 บอกเขาเขาขายแค่สเต็ปเดียว